สวัสดีครับสำหรับพระสมเด็จ องค์นี้นะฮะก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มพุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ เป็น พุทธศิลป์ที่มีความงดงามนะฮะจำลอง พุทธพิมพ์พุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย ยุคปลายมีเอกลักษณ์ชัดเจนก็คือมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ก็คือด้านขวาด้านบนแล้วก็ด้านซ้าย การนั่งเราจะเห็น รูปร่างของพระบาทซ้ายแล้วก็หน้าแข้งซ้ายเล็ก นะฮะ ฐานสิงห์จะเล็กกว่ายุคต้นยุคกลาง หัวฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองข้างนะครับ ปลายฐานล่างสุด หัวฐานด้านขวาส่วนมากจะตัดเฉียง ส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า องค์นี้ดูจากรูปภาพเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้มที่มีการม้วนตัว แล้วก็พื้นผิวที่มี ผิวพรรณที่สูงสูงต่ำต่ำตลอดจน ปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ส่วนด้านหลังตามขอบก็มีรอยปริรอยแยกนะฮะ มีรอยหนอนด้น เราเห็นก้อนมวลสารที่เป็นสีขาวๆเป็นเม็ดโตๆอยู่หลายก้อนนะครับ ส่วนมวลสารแบบอื่น แล้วก็รายละเอียดในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ต้อง ดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงต่อไปนะครับ ด้านข้างนะฮะเราจะเห็นขอบ มีรอยปริรอยแยกชัดเจนนะฮะ แล้วก็มี รอยสไลด์ของมวลสารมีก้อนมวลสารอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ด้านในองค์พระก็ นูนเด่นเป็นสง่านะฮะกดพิมพ์ได้ลึก เราเห็นสีขาวของปูที่งอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะครับ ตามขอบนะฮะเราก็เห็นเส้นบังคับพิมพ์ อยู่ด้านในนะฮะ แล้วก็ด้านนอกนี่เป็นเส้นของแม่พิมพ์ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันนะฮะ ส่วนมากสิ่งที่ผมนำเสนอ มาให้เรียนรู้กัน จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะส่วนเรื่องของ พิมพ์ทรงก็ พูดเพียงแต่คร่าวๆนะฮะว่าพระลักษณะนี้น่าจะเป็นพิมพ์พระของยุคปลาย เป็นพิมพ์พระของยุคต้นหรือพิมพ์พระของยุคกลางนะครับ แล้วก็ เรื่องแม่พิมพ์ พิมพ์เจดีย์พิมพ์ใหญ่พิมพ์ฐานแซมก็ พูดในองค์ประกอบโดยรวมนะฮะ ไม่ได้ชี้ให้เห็นเส้นสายต่างๆเรามาเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วก็ มวลสารนะฮะ ซึ่งต่อไปการศึกษาสะสมพระสมเด็จ ถ้ายึดหลักแบบนี้ ท่านจะมีโอกาสที่จะได้พระแท้ๆ เข้ามา ครอบครองนะฮะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ตามขอบมีการเซตตัวชัดเจน เนื้อซ่อนด้วยมวลสารต่างๆนะฮะ จุดดำจุดแดง แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะฮะ มีร่องรอยของลักเก่า ที่เคยลงไว้ พระสมเด็จที่มีการลงรักไว้นะฮะ มีโอกาสแท้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็ จะสังเกตเห็นดินกำแพงสีแดงนะฮะ เห็นเศษถ่านเศษลัก นะครับ แล้วก็มีสีน้ำตาล ของ น้ำลักที่เคยลงไว้เกาะติดอยู่นะฮะ ภาพนี้ก็มวลสารจัดจ้านนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ภาพนี้เป็นด้านบนด้านขวาของด้านหน้านะครับ มีมวลสารทุกจุดเหมือนกันนะฮะ เนื้อออกไปทางปูนนุ่มนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาหนาเป็นพอสมควรนะฮะ ยังมีเศษไม้ติดอยู่ตรงนี้นะฮะ สมัยโบราณ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้ามีไม้แบบนี้ก็จะสันนิษฐานว่าเป็นไม้กุ๊กไก่นะครับ เส้นซุ้มมีการม้วนตัวนะฮะ เนื้อก็มีการเซตตัว มวลสารต่างๆก็ซ่อนอยู่ในเนื้อ พื้นคูหาเราจะเห็นสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมาชัดเจน ภาพนี้ก็แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระสมเด็จซึ่งสร้างด้วย ปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักนะครับ รอยแตกแบบนี้ถือว่าเป็นธรรมชาตินะฮะ เราเห็นเส้นลักฝังติดอยู่ ในรอยแตก ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดด้านซ้ายนะฮะ จะตัดตรงๆ ด้านขวาจะตัดเฉียงนะฮะ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลาย เราเห็นเศษฐาน เศษลักจุดดำจุดแดง ปรากฏอยู่ในเนื้อพระ ฐานสิงห์นะฮะ ในบริเวณส่วนที่ลาดเอียงเราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน อันนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวาเชิดขึ้นนะฮะเม็ดนี้เป็นเม็ดของดินกำแพง อันนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะ นี่เป็นรูปร่างของฝาซ้าย หัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะฮะ บริเวณหน้าท้องก็มีการเซตตัวมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ วงแขนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มวลสารปรากฏให้เราเห็นทุกจุด หัวไหล่พระอุระนะฮะก็วางค่อนข้างจะสมดุลนะครับซอกแขนลึก บ่งบอกว่ากดพิมพ์ ได้ลึกนะองค์นี้นะครับ พระเกศนะฮะทะลุซุ้มออกไป พระพักตร์นะฮะผิวพรรณก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะมีการเซตตัว มีดินกำแพง เม็ดหนึ่งเห็นชัดเจนอยู่ตรงนี้นะ พวกนี้เป็นเศษลักสีดำๆ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงแบบสดๆกันเลยนะฮะ องค์นี้มีพระกันข้างเดียวนะฮะ นี่คือพระกันนะครับ เส้นของพระศอก็ค่อนข้างจะสูงนะฮะ เห็นชัดเจน พระอุระก็นูนเด่นนะฮะกดพิมพ์ได้ลึก ซอกแขนลึก ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำของซอกแขนก็มี ปูนงอกขึ้นมานะเห็นชัดเจน เส้นชายจีวรตรงหัวเข่าซ้ายเป็นตัวบ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เส้นชายจีวรนะฮะมีเฉพาะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใหญ่ พระประธานพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มเกศทะลุซุ้มนะครับ ส่วนพระพิมพ์อื่นๆนี้ จะไม่มีเส้นชายจีวรนะฮะจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรเป็นส่วนใหญ่ เช่นพิมพ์เจดีย์ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์ฐานแซมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การพิจารณา ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วก็มวลสารต่างๆ เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องฝึกฝนไว้นะฮะ เพราะว่า เป็นการเรียนรู้ที่ถูกต้องนะครับ อนาคต เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆและตลอดจนวิชาความรู้ต่างๆ จะมีการเปิดเผย และเผยแพร่มากมากกว่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาพระสมเด็จ สาย อนุรักษ์ เน้นในเรื่องของเนื้อหามวลสารการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับ ปัจจุบันนะฮะคนต่างชาติก็ นิยมเชื่อถือ ในสายอนุรักษ์นะฮะ โดยเฉพาะพระสมเด็จที่มี ใบเซอร์ นะฮะที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงตลอดจน มีใบ แร่ธาตุจาก เครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะฮะ เป็นที่ เชื่อถือในหมู่คนต่างชาตินะฮะ แต่คนไทยยัง ไปยึดติดกับ เซียนนะฮะเนื่องจาก หวังที่จะหาพระมาขายเซียน ในราคาหลายๆล้านตามที่เขา ได้พูดไว้ ซึ่งคำพูดของเซียนนั้นเป็นหลักในการทำธุรกิจนะฮะเป็นการโฆษณานะครับ มีเพื่อนบางคนนะ เดินตามเซียนตามรอยเซียนตลอดชีวิต ยังขายพระสักองค์ยังไม่ได้นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าเราไม่มีลูกค้าในมือนะฮะ ไม่มีชื่อเสียงคุณจะเอา ความน่าเชื่อถือยังไงที่จะขายพระราคาเป็นล้าน ให้กับคนอื่นนะครับ อย่างเซียนเขามีชื่อเสียงมีลูกค้าในมือเป็นเศรษฐีเขาก็สามารถตั้งราคาได้นะครับ ตลอดจน กลยุทธ์ทางตลาดนะฮะ ก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จ ในธุรกิจซื้อขายพระเครื่องนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็มวลสารจัดจ้านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจุดดำจุดแดง นะฮะดินกำแพงเศษลักเศษทาน แต่เรายังมองไม่เห็นทองคำนะครับตลอดจนอัญมณี ทั้งนี้ก็เนื่องจาก มวลสารที่ผสมในเนื้อพระนะฮะจะมากจะน้อยจะมีอะไรบ้าง ก็อยู่ที่ วาระในครั้งนั้นๆนะฮะ ตรงนี้ไม่มีทองคำไม่มีหยกไม่มีดินสีฟ้าสีเขียว ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระที่ไม่แท้นะครับ เพราะนั้นการศึกษาสะสมต้องเปิดใจให้กว้างนะฮะ เพราะว่าพระสมเด็จมีเป็นจำนวนมาก มีหลายแม่พิมพ์นะฮะ ไม่ใช่เอาพระในองค์เดียวองค์องค์ใดองค์หนึ่งหรือพระจำนวนหนึ่งมาชี้ขาด ว่าพระแท้ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คหรือแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะฮะ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้เป็นก้อนของพระสมเด็จเก่านะฮะ ตอนนี้เรากำลังไปตรงจุดที่หยดน้ำยาเช็คหรือแคลไซต์นะฮะ แล้วก็ดูมวลสารต่างๆไปพร้อมกันด้วย มวลสารก็โอเคนะ ถ้าพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะฮะ แล้วก็มีส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอย เวลาเราหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไปนะครับ ฟองอากาศก็ขึ้นมานะครับ อันนี้อาจจะมองยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าสีสันของเนื้อพระเป็นสีขาว ฟองอากาศก็เป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าน้ำยาที่เกาะเป็นเม็ดกลมก็ถือว่าพิสูจน์ได้แล้วนะฮะ เมื่อซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะ เราก็พอที่จะมองเห็นฟองอากาศนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ต้องรีบเช็ดน้ำยาออก เพราะว่าทิ้งไม่นาน น้ำยาจะกัดเนื้อพระทำให้ด่างนะครับตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ พระองค์นี้ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ มวลสารก็ครบครันใช้ได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจุดดำจุดแดงดินกำแพงนะฮะ เศษฐาน เศษลัก เศษพระสมเด็จเก่านะครับ ก็ถือว่าโอเค เนื้อแบบนี้นะฮะบางท่านก็ชอบนะเพราะเพราะว่า เป็นเนื้อที่ มีความฟูนะฮะ เมื่อมีปูนงอกขึ้นมาจะเห็น ความนุ่มหนึบมีความฟูชัดเจนนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพุทธศิลป์ยุคปลายนะฮะ สภาพก็ถือว่างดงามนะฮะ เส้นสายสมบูรณ์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ